ครั้งนั้นแล สุมนาราชกุมารีแวดล้อมด้วยรถ 500 คัน และราชกุมารี 500 คน เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่ง ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส สาวกของพระผู้มีพระภาคสองคน มีศรัทธา มีศีล มีปัญญาเท่าเทียมกัน ผู้หนึ่งเป็นผู้ให้ ผู้หนึ่งไม่ให้ คนทั้งสองเมื่อตายไปพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เป็นเทวดา ก็เทวดาทั้งสองนั้น พึงมีความแตกต่างกันเช่นไร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนสุมนา เทวดาทั้งสองพึงมีความพิเศษต่างกัน คือ เทวดาผู้ให้ทาน ย่อมข่มเทวดาผู้มิให้ทาน ด้วยเหตุห้าประการ คือ อายุ วรรณะ สุข ยศ และอธิปไตยที่เป็นทิพย์ ดูก่อนสุมนา เทวดาที่ให้ย่อมข่มเทวดาผู้ไม่ให้ ด้วยเหตุห้าประการฉะนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ถ้าเทวดาทั้งสองมาจุติยังโลกมนุษย์ ผลแห่งการให้ทานและไม่ให้ทานของมนุษย์สองคน พึงมีความแตกต่างกันเช่นไร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนสุมนา ก็คนทั้งสองพึงมีความแตกต่างกันระหว่างผู้ให้และไม่ให้ ด้วยเหตุห้าประการ ก็คนผู้ให้ย่อมข่มผู้มิให้ด้วยเหตุแห่งอายุ วรรณะ สุข ยศ และอธิปไตยด้วยประการฉะนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ถ้าคนทั้งสองออกบวชเป็นบรรพชิตเหมือนกัน ย่อมมีความต่างกันเช่นไร ดูก่อนสุมนา บรรพชิตผู้ให้ย่อมข่มบรรพชิตผู้ไม่ให้ ด้วยเหตุห้าประการคือ ก็บรรพชิตผู้ให้ ย่อมเอ่ยปากขอจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานเภสัช อัฐบริขารย่อมได้มาก หากไม่เอ่ยปากย่อมได้น้อย ครั้นอยู่ร่วมกับเพื่อนสพรหมจรรย์ ย่อมได้รับการประพฤติในสิ่งที่ดี ทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม อันเป็นที่พอใจเป็นส่วนใหญ่ ไม่เป็นที่พอใจเป็นส่วนน้อย ย่อมนำสิ่งอันเป็นที่พอใจมาให้เป็นส่วนใหญ่ และสิ่งอันไม่พอใจเป็นส่วนน้อย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็หากว่าบรรพชิตทั้งสองได้บรรลุอรหัตคุณเหมือนกัน พึงมีความแตกต่างกันในวิมุตติหรือไม่ ดูก่อนสุมนา เรามิอาจกล่าวเหตุแห่งความต่างกันได้ในวิมุตติของผู้บรรลุอรหัตคุณนั้นแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์ ข้อนี้ควรกำหนดได้ว่า ควรให้ทาน ควรทำบุญ เพราะบุญเป็นอุปการะ แม้แก่เทวดา มนุษย์ และบรรพชิต อย่างนั้นสุมนา อย่างนั้นเทียวสุมนา ควรให้ทาน ควรทำบุญ เพราะบุญเป็นอุปการะแก่เทวดา มนุษย์ และบรรพชิต พระผู้มีพระภาค ผู้สุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบลง ได้ตรัสพระคาถาประพันธ์ต่อไปว่า ดวงจันทร์ปราศจากมลทิน โคจรไปในอากาศ ย่อมสว่างกว่าหมู่ดาว ด้วยรัศมีฉันใด บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีล มีศรัทธาก็ฉันนั้น ย่อมไพโรจน์กว่าผู้ตระหนี่ทั้งปวงในโลกแห่งจาคะ เมฆที่ลอยไปในอากาศ มีสายฟ้าแปลบปราบ มีช่อตั้งร้อย ตกรดแผ่นดินเต็มที่ดอนและที่ลุ่มฉันใด สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้สมบูรณ์ด้วยทัศนะ เป็นบัณฑิตก็ฉันนั้น ย่อมข่มผู้ตระหนี่ด้วยฐานะห้าประการคือ อายุ วรรณะ สุข ยศ และเปี่ยมด้วยโภคะ ย่อมบันเทิงใจในสวรรค์ ในปรโลกดังนี้แหละ